โรคหิดเป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากปรสิตตัวเล็ก ตัวไร SarcoptesScabiei ไม่ใช่แมลงที่กินได้ เมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามาตัวไรเหล่านี้มักเพิ่มจำนวนมากขึ้น ในพื้นที่ที่สุขอนามัยไม่ดีตัวไรแพร่กระจายได้ง่ายเคลื่อนจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดอาการที่ชัดเจนและสังเกตได้ง่าย แล้วโรคหิดคืออะไรจริงๆ อาการหลักๆมีอะไรบ้าง แพร่กระจายอย่างไรจากคนสู่คนหรือแม้กระทั่งจากสัตว์ แพทย์จะยืนยันการวินิจฉัยได้อย่างไร ขั้นตอนการรักษาสำคัญมีอะไรบ้าง ทั้งครีมบรรเทาอาการหรือยากิน ตัวเลือกใดปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กผู้หญิงตั้งครรภ์และทารก และสุดท้ายควรให้คำแนะนำอะไรกับผู้ป่วยและคนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ติดตามต่อกับผม สวัสดีครับทุกท่าน ผมฮัสสันโลดฟรี และคุณกำลังรับชมช่อง Octopuspharmacist ยินดีต้อนรับสู่อีกตอนหนึ่งของซีรีส์ Octopuspharmacist Derm ซึ่งเราจะมุ่งเน้นไปที่ปัญหาผิวหนังเฉพาะเรื่องในแต่ละครั้ง ในตอนเริ่มต้นนี้นี่คือหัวข้อสำคัญของวันนี้ หากคุณกำลังมองหาหัวข้อเฉพาะคุณสามารถข้ามไปยังนาทีที่เรื่องนั้นเริ่มได้ แต่หากคุณต้องการเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโรคหิดตั้งแต่ต้นจนจบให้ติดตามผมจนจบวิดีโอนี้ เช่นเคยเรามาเริ่มด้วยเรื่องราวและทำความเข้าใจว่าโรคหิดคืออะไรและมาจากที่ไหนกันแน่ ปรสิตที่ทำให้เกิดโรคหิดเรียกว่า Sarcoptes scabiei มันไม่ใช่แมลงแต่เป็นตัวไรขนาดเล็กถูกอธิบายว่าเป็นปรสิตบังคับ obligate parasite ซึ่งหมายความว่ามันไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่ได้อยู่บนสิ่งมีชีวิตต้องอาศัยบนผิวหนังของมนุษย์ หรือบางครั้งบนสัตว์เช่นสุนัขหรือแมว โรคหิดแพร่กระจายอย่างไร ส่วนใหญ่ผ่านการสัมผัสผิวหนังโดยตรง มักเกิดจากการจับมือหรือสัมผัสร่างกาย การแพร่ผ่านสิ่งของเช่นแปรงเสื้อผ้าหรือผ้าปูที่นอนพบได้น้อยกว่า ดังนั้นเส้นทางหลักของการแพร่คือการสัมผัสโดยตรง โรคหิดสามารถเกิดกับเด็กและผู้ใหญ่ได้ มันแพร่ได้เร็วในที่แออัดเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนเรือนจำหรือค่ายผู้ลี้ภัย และในฤดูหนาวเมื่ออากาศหนาวผู้คนมักอยู่ใกล้กันมากขึ้น ทำให้ตัวไรแพร่จากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งง่ายขึ้น ต่อไปมาดูวิถีชีวิตและการขยายพันธุ์ของปรสิตนี้ ตัวเมียแต่ละตัววางไข่ประมาณสามฟองต่อวัน อายุขัยของตัวไรประมาณสองเดือน ไข่ฟักภายในสองสัปดาห์และตัวไรตัวเล็กเติบโตเป็นตัวผู้ใหญ่ที่สามารถวางไข่เพิ่มได้ เมื่อคนติดเชื้ออาการของโรคหิดมักไม่ปรากฏทันที จะเริ่มเห็นหลังจากประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ ในช่วงเวลานั้นตัวไรได้วางไข่หลายฟองและแพร่ใต้ผิวหนังแล้ว แล้วอาการมีอะไรบ้าง อาการสำคัญที่สุดคืออาการคันรุนแรง โดยเฉพาะตอนกลางคืน พร้อมกับความหยาบและระคายเคืองบนผิวหนัง แต่ทำไมโรคหิดถึงทำให้คันมาก มีสองสาเหตุหลัก หนึ่ง ตัวไรขุดอุโมงค์เล็กๆใต้ชั้นผิวหนังเรียกว่า stratum corneum อุโมงค์เหล่านี้เรียกว่า burrows ทำให้ผิวระคายเคือง และเกิดอาการคันรุนแรง สอง ไข่ที่วางอยู่ใน burrows ก็ทำให้ระคายเคืองเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ตัวไรจะเคลื่อนไหวมากที่สุดในตอนกลางคืน กลางคืนพวกมันออกจาก burrows เพื่อหาอาหาร พวกมันกินเซลล์ผิวหนังและใยผิวหนังตามธรรมชาติ การเคลื่อนไหวตอนกลางคืนนี้เองทำให้คันรุนแรงขึ้นมาก ด้วยเหตุนี้ผู้ป่วยหลายคนจึงนอนไม่หลับอาการคันรุนแรงจนตื่นกลางดึก ทำให้เกิดความไม่สบายตัวและความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง ติดตามต่อกับผม หัวข้อที่สองของวันนี้คือแพทย์วินิจฉัยโรคหิดอย่างไร เขาถามอะไรบ้างและสังเกตอะไร ขั้นตอนแรกคือประวัติผู้ป่วย แพทย์จะเริ่มด้วยการสอบถามอาการ จากนั้นถามถึงตำแหน่งที่แน่นอนที่อาการปรากฏ พื้นที่ที่โรคหิดพบบ่อยที่สุดได้แก่ ระหว่างนิ้วมือ ระหว่างนิ้วเท้า รอบเอวและก้น นอกจากนี้อาจพบในตำแหน่งที่บอบบางอื่นๆ เช่น ใต้ข้อศอก ระหว่างต้นขา บริเวณอวัยวะเพศ และบางครั้งใกล้ปากท่อปัสสาวะ ต่อมาแพทย์จะทำการตรวจร่างกาย เขาจะสังเกตเส้นเล็กๆบนผิวหนังอย่างละเอียด เส้นเหล่านี้มักยาวประมาณ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เซนติเมตร เรียกว่า burrows อุโมงค์เล็กที่ตัวไรซ่อนตัวและวางไข่ จุดที่สามคือช่วงเวลาที่อาการปรากฏ แทบจะทุกครั้งผู้ป่วยบอกว่าคันตอนกลางวัน แต่จะรุนแรงและทนไม่ไหวตอนกลางคืน เรารู้เหตุผลแล้ว เพราะตัวไรเคลื่อนไหวมากที่สุดในเวลากลางคืน เบาะแสสำคัญอีกอย่างมาจากการรักษาที่ผู้ป่วยเคยได้รับ ผู้ป่วยหลายคนคิดว่าปัญหาเกิดจากภูมิแพ้หรือผื่นคันธรรมดา พยายามใช้ยาแก้แพ้ครีมคอร์ติโซนฉีด หรือโลชั่นต่างๆ แต่ไม่ช่วยอาการคันยังคงมีอยู่ ในขั้นตอนนี้แพทย์จะสงสัยโรคหิดอย่างแรง เพื่อยืนยันเขาอาจใช้เดอร์มอสโคปอุปกรณ์ขยายพิเศษ เพื่อตรวจผิวหนังอย่างใกล้ชิด บางครั้งทาสีอ่อนเช่น gentian violet เพื่อให้ burrows ชัดเจนขึ้น ด้วยเครื่องมือเหล่านี้แพทย์มักมองเห็นตัวไรไข่ หรือ burrows ได้อย่างชัดเจน หัวข้อที่สามของวันนี้ และนี่คือหัวข้อที่สำคัญที่สุด คือการรักษาโรคหิด เราสามารถแบ่งการรักษาออกเป็นสามขั้นตอนหลัก หนึ่ง การอาบน้ำและทำความสะอาด สอง การรักษาด้วยยาทาผิวหนัง สาม การรักษาด้วยยากินใช้เฉพาะเมื่อยาทาผิวไม่ผล มาดูแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจนทีละขั้น ขั้นตอนที่หนึ่ง การอาบน้ำและทำความสะอาด ผู้ป่วยอาบน้ำให้ทั่วร่างกาย ใช้ผ้าขนหยาบหรือฟองน้ำกับน้ำอุ่นและสบู่กลิ่นแรง คุณอาจสงสัย ทำไมต้องใช้น้ำร้อนและสบู่แรงๆกลิ่นฉุน จะระคายเคืองผิวไหม คำตอบง่ายๆ คือใช้การผสมแบบนี้ตั้งใจทำน้ำร้อน รวมกับสบู่แรง และการขัดจะช่วยบังคับให้ตัวไรออกจากเบอร์โรสมาที่ผิว เพื่อให้ยาที่ใช้หลังจากนั้นออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น ข้อควรระวังสำคัญ ผ้าขนหยาบควรใช้ครั้งเดียว หลังอาบน้ำใส่ถุงพลาสติกปิดให้แน่นแล้วทิ้ง ในการอาบน้ำขัดตัวทุกส่วนอย่างระมัดระวังโดยเน้นจุดที่ตัวไรชอบซ่อน ระหว่างนิ้วมือนิ้วเท้ารอบข้อและตำแหน่งทั่วไปอื่นๆ หลังอาบน้ำและเช็ดตัวผิวจะพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ สอง การรักษาด้วยยาทาผิว ปัจจุบันเราเน้น สอง ตัวเลือกที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ครีมเพอร์เมทริน ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง โลชั่นโครตามิตอน สิบเปอร์เซ็นต์ มักรู้จักในชื่อยอแร็กซ์ ยาตัวเก่าๆ ไม่แนะนำแล้ว เพราะบางชนิดทำให้ผิวระคายเคืองปอดมีปัญหาหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ดังนั้นเราจึงเน้นแค่ สอง ตัวนี้ วิธีใช้เพอร์เมซิน หลังอาบน้ำและเช็ดตัวทาครีมให้ทั่วร่างกาย สำหรับผู้ใหญ่ทาจากคอถึงปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า เน้นจุดที่ตัวไรซ่อนตัว ทิ้งไว้บนผิว สิบสอง ชั่วโมงแล้วล้างออก ทำซ้ำหลัง หนึ่ง สัปดาห์ สำหรับเด็กขั้นตอนใกล้เคียงกันแต่ทาทั่วร่างกายรวมหนังศีรษะ และหน้าเพราะตัวไรอาจแพร่ไปได้ ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงแล้วล้าง ทำซ้ำหลัง หนึ่ง สัปดาห์ เพอร์เมซินถือว่าปลอดภัยมากใช้ได้ตั้งแต่ สอง เดือน วิธีใช้โครตามิตอน ยอรัสเซลทำขั้นตอนอาบน้ำและเช็ดตัวก่อน จากนั้นทาโลชั่นทั่วร่างกาย แต่ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ใช่ สิบสอง หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล้างตัวเช็ดให้แห้งแล้ว ทำซ้ำสองวันติดต่อกัน สำหรับเด็กเพอร์เมซินยังคงเป็นตัวเลือกแรก เพราะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุด ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะดีขึ้นมาก หลังสองขั้นตอนนี้ การอาบน้ำและทานยา ขั้นตอนที่ สาม การรักษาด้วยยากิน บางครั้งโรคหิดไม่ตอบสนองต่อยาทาผิวเพียงอย่างเดียวมักเกิดในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนเช่นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ หรือในรูปแบบรุนแรงพิเศษที่เรียกว่า Norwegian scabies หรือ Crusted scabies ซึ่งผิวหนังมีสะเก็ดหนาเต็มไปด้วยตัวไร ในกรณีนี้แพทย์ใช้ยูเมกทินกิน ขนาดยาประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัว รับประทานครั้งเดียวแล้วทำซ้ำอีกครั้งหลังหนึ่งสัปดาห์ กรณีพิเศษ ตั้งครรภ์ การรักษาที่ปลอดภัยที่สุดคือการอาบน้ำโลชั่น โครตามิตอน หรือยูเมกทินเพอร์เมซิน ก็ถือว่าปลอดภัย เช่นกันยูเมกทินอยู่ในประเภท บี ซึ่งแสดงว่าปลอดภัยในตั้งครรภ์ ให้นมบุตร หากคุณแม่ต้องรับการรักษาควรหยุดให้นมบุตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังใช้ยา วิธีที่ดีที่สุดคือก่อนรักษาให้นมลูกและเก็บน้ำนมส่วนหนึ่งในตู้เย็นจากนั้น ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถอุ่นน้ำนมเก็บไว้แล้ว ให้ลูกได้น้ำนมที่ผลิตในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ต้องทิ้งทั้งหมด สรุป ขั้นหนึ่งอาบน้ำและเตรียมผิว ขั้นสองทานยาปลอดภัยเช่นเพอร์เมซินหรือโครตามิตอน ขั้นสามใช้ยูเมกทินกินเฉพาะกรณีจำเป็น โดยเฉพาะโรครุนแรงหรือดื้อยา ด้วย สาม ขั้นตอนนี้การรักษาโรคหิดสามารถประสบความสำเร็จได้สูง หัวข้อที่ สี่ และสุดท้าย และเป็นสิ่งสำคัญมาก คือคำแนะนำหลักที่ผู้ป่วยโรคหิด หรือคนที่อาศัยอยู่กับผู้ป่วยต้องปฏิบัติตาม ประการแรก ผู้ป่วยควรแยกตัวเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า วันหลังเริ่มการรักษา ประการที่ สอง เสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวและอุปกรณ์ส่วนตัวทั้งหมดที่ผู้ป่วยใช้ต้องซักด้วยน้ำเดือด ประการที่ สาม สำหรับสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ในช่วงนี้หรือสิ่งของที่ซักไม่ได้ให้ใส่ถุงปิดสนิทเป็นเวลา ห้า วันถึง เจ็ด วัน ประการที่ สี่ สำหรับชุดเครื่องนอนและที่นอนหากซักไม่ได้ควรนำไปตากแดดโดยตรงเป็นเวลา สามถึงห้า วัน ทำไมขั้นตอนเหล่านี้จึงสำคัญ เพราะตามที่เราอธิบายไปแล้วตัวไรเป็นปรสิตบังคับ obligate parasite ซึ่งหมายความว่ามันอาศัยอยู่บนผิวหนังของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นหากไม่สามารถเข้าถึงคนหรือสัตว์วงจรชีวิตของมันจะขาดและมันจะตายตามธรรมชาติ ประการที่ ห้า และนี่สำคัญมาก แม้การรักษาจะสำเร็จแล้ว การระคายเคือง และอาการคันอาจอยู่ต่อไปประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์สาเหตุคือตัวไรตายแล้ว แต่ผิวยังคงตอบสนองต่อซากปรสิต ในช่วงนี้ผู้ป่วยอาจต้องใช้ยาต้านฮิสตามีนรุ่นแรกเพื่อลดอาการคันและช่วยให้นอนหลับปกติ สุดท้าย หากการเกาเกิดแผลหรือการติดเชื้อบนผิวหนังอาจใช้ครีมที่มีทั้งยาปฏิชีวนะ และคอร์ติโซนอ่อนแต่ถ้าไม่มีแผลไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือคอร์ติโซน และด้วยสิ่งนี้เราก็มาถึงตอนจบของตอนวันนี้ของ Octopuspharmacist Derma หวังว่าผมได้แชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์และชัดเจนให้คุณหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์และแน่นอนคุณสามารถสนับสนุนช่องได้ทาง Patreon PayPal หรือที่นี่บน YouTube ราตรีสวัสดิ์ครับผมฮูเซนโลดฟรี